โรคกรดไหลย้อน โรคกรดไหลย้อน เป็นโรคที่หลายคนเป็นและทุกข์ทรมานมาก บางทีมันแสบร้อนกลางหน้าอก แล้วทำอย่างไร และโรคนี้เป็นอย่างไรล่ะคะ พี่ปลาอยากรู้รายละเอียด คำตอบจะอยู่ในคลิปนี้ หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบ แต่ก่อนอื่นอย่าลืม กดถูกใจ กดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา แล้วเรามาดูกันในเรื่องของกรดไหลย้อนว่ามันมีผลต่อร่างกายเราอย่างไร และเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร แน่นอนกรดไหลย้อนเป็นโรคที่หลายคนเป็นก็เรียกว่าเป็นโรคท็อปฮิต แล้วก็ตอนนี้ถ้าใครเครียดโอ้ยหรือบางทีมันเหม็นหรือเปรี้ยวขึ้นมารู้สึกไม่สบายตัวเลย เรามาดูกันซิว่ากรดไหลย้อนเป็นอย่างไร พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าภาวะกรดไหลย้อนคือหนึ่งในอาการที่ถือว่าฮิตหนักมากเป็นกันเยอะมาก อาจด้วยพฤติกรรมการกินอาหาร และการใช้ชีวิตของหลายหลายคน ที่เสี่ยงต่อการทำให้เกิดภาวะดังกล่าว เรามาทำความเข้าใจในเรื่องสาเหตุ อาการวิธีการรักษาและวิธีปฏิบัติตัวกัน กรดไหลย้อน หรือที่เรียกว่า gastroesophageal reflux disease คือภาวะที่น้ำย่อยภายในกระเพาะอาหาร เกิดการไหลย้อนกลับไปที่หลอดอาหาร ส่งผลให้มีอาการแสบหน้าอก โอ้ยขย้อนหรือสำรอกออกมาแล้วแสบ แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดล่ะ มันเกิดจากอะไร เรารู้แต่จะได้ป้องกันและดูแลตัวเองได้ถูกต้อง สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อน ในส่วนของสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะกรดไหลย้อน สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง เกิดความผิดปกติของหูรูดในส่วนของปลายหลอดอาหาร ซึ่งทำหน้าที่ป้องกันกรดไหลย้อนจากกระเพาะอาหาร มีความดันของหูรูดต่ำหรือเปิดบ่อยกว่าในคนปกติ โดยความผิดปกตินี้อาจเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ และใช้ยาบางชนิด เช่นยารักษาโรคหอบหืดบางตัว สอง เกิดความผิดปกติในการบีบตัวของหลอดอาหาร ซึ่งอาจทำให้อาหารที่กินเข้าไปเนี่ยลงช้า หรือทำให้อาหารไหลย้อนขึ้นมาจากกระเพาะอาหาร และค้างอยู่ในหลอดอาหารนานกว่าปกติ สาม เกิดจากความผิดปกติของการบีบตัวของกระเพาะอาหาร ซึ่งทำให้อาหารค้างอยู่ในกระเพาะนานกว่าปกติ กลายเป็นการเพิ่มโอกาสในการไหลย้อนของกรดจากกระเพาะอาหารสู่หลอดอาหารมากขึ้น ทั้งนี้อาหารประเภทไขมันสูงหรือช็อกโกแลตมีส่วนทำให้กระเพาะอาหารบีบตัวลดลง เรามาดูกันเลยอาการของกรดไหลย้อนมีอะไรบ้างเราเช็คตัวเราเองสิว่าเอ้าตอนนี้เราเป็นกรดไหลย้อนอยู่หรือเปล่า แล้วถ้าเราเป็นเราต้องดูแลตัวเองอย่างไร อาการของกรดไหลย้อนสำหรับอาการที่แสดงถึงกรดไหลย้อนที่สามารถสังเกตได้มีดังนี้ หนึ่ง แสบร้อนบริเวณลิ้นปี่แล้วลามขึ้นบริเวณหน้าอกและลำคอ อาการจะชัดเจนมากขึ้นหลังจากกินอาหารมื้อหนัก สอง มีเรือกลิ่นเปรี้ยว ซึ่งกรดที่มีรสเปรี้ยวหรือรสขมไหลย้อนขึ้นมาบริเวณลำคอ สาม มีอาการเจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอก สี่ เรียกว่ามีอาการโอ้โหไอเรื้อรังมากๆ บางคนไอเรื้อรังหรือหอบหืด ห้า กลืนอาหารลำบาก หลายคนที่มีอาการกลืนอาหารลำบาก หรือหลายคนที่เคยมาปรึกษาพี่ปลา พี่ปลาเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันเหมือนมีอะไรที่ตีขึ้นตลอดเลย แล้วมันมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยว ลือเหม็นเปรี้ยวมากเลย แล้วก็ที่สำคัญคือแสบร้อนกลางหน้าอก บางคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ มันเป็นภาวะกรดไหลย้อน เราไปตรวจเราไปเช็คแล้วเราจะรู้เลย และที่สำคัญเราต้องกลับมาดูแลตัวเอง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการดูแลตัวเองหลายต่อหลายอย่างเพื่อให้สุขภาพของเราดีขึ้น หก อาเจียนบ่อยๆ หรืออาเจียนเป็นเลือด เจ็ด น้ำหนักลด แปด มีไข้ เก้า มีภาวะโลหิตจางเนื่องจากขาดธาตุเหล็ก วิธีการรักษาภาวะกรดไหลย้อน วิธีการรักษาภาวะกรดไหลย้อน บางทีก็จะให้ทานยา และถ้ามีอาการเป็นมากๆอาจต้องใช้วิธีการผ่าตัด คราวนี้เรามาดูเลยว่าแล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรและพี่ปรามีคำตอบ หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่มีความมันมากๆ เพราะร่างกายของเราจะย่อยได้ยาก ถ้าเราทานอาหารที่มีความมันมากๆ ร่างกายจะย่อยยากมาก สอง หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นให้เกิดอาการเช่นช็อกโกแลต กาแฟ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ น้ำอัดลม มะเขือเทศ มิ้นท์ หรืออาหารรสเปรี้ยวจัด สาม หลังที่กินอาหารเสร็จอย่านอนทันที อันนี้ที่สำคัญมากๆ หลายคนหลังทานอาหารอิ่มใหม่ๆก็ลงนอนเลย ควรทิ้งช่วงอย่างน้อยประมาณ สาม ชั่วโมง สี่ หลีกเลี่ยงการกินอาหารมื้อเย็นหรือมื้อดึก ห้า พยายามควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน อันนี้สำคัญมาก ในหลายคนที่มีภาวะน้ำหนักโตมากก็จะมีอาการกรดไหลย้อนขึ้นสูง หก ให้นอนตะแคงซ้าย กลุ่มที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อน กลุ่มไหนล่ะคะที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกรดไหลย้อน เราจะได้ดูแลและป้องกันตัวเราเองและไม่ให้เกิดภาวะกรดไหลย้อน ข้อที่หนึ่ง ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์แน่นอน กลุ่มเหล่านี้ย่อมมีผลที่จะทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้ง่าย สอง ผู้ที่สูบบุหรี่ สาม ผู้ป่วยโรคเบาหวาน สี่ ผู้ป่วยโรคผิวหนังแข็งหรือที่เรียกว่าสเกลอโดมา ห้า ผู้ที่มีน้ำหนักตัวเกินมาตรฐาน หก หญิงตั้งครรภ์ สำหรับคนไหนก็ตามที่ไม่อยากเสี่ยงเป็นภาวะกรดไหลย้อน พี่ปราบอกเลย แนะนำให้ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และหลีกเลี่ยงการกินอาหารก่อนนอน รวมทั้งพยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มต่างๆ ที่จะเพิ่มความเสี่ยงของกรดไหลย้อน เพราะฉะนั้นอาการกรดไหลย้อนการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าเราไม่อยากมีภาวะกรดไหลย้อน เราต้องดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ แล้วก็ถ้ามีอาการมากๆ ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ เพราะว่าอาจจะต้องมีการให้ยาหรือดูแลอะไรเพิ่มเติม ถึงตอนนี้ พี่ปลาอยากจะให้ทุกคนดูแลตัวเองมากๆ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ